เก็บบรรยากาศคอนคู่มาให้ดูทุกคนโอ้ยน่ารักอะทัดใจในการกอดค่ะ คือแบบชาร์จพลังให้กันและกัน แล้วบุ๋มชอบตรงที่แบบไม่ต้องบอกให้น้องกอดกันกอดกันหน่อยสิเป็นเพื่อนกันไม่ต้องค่ะอันนี้ แค่ธนดลอ้าแขนอะไปโอดิโอโผล่เข้าหาเลยจ้ะ คือมันเป็นอะไรที่แบบชาร์จพลังให้กันเนาะ น่ารัก แล้วในใจผมชอบพี่ป๊อปทุกคน พี่ป๊อปอะ เมื่อนุกกับปายเขานั่งรถกลับด้วยกันอะทิ้งพี่ป๊อปเฉยเลย เขาไปกันแล้วสองคนพี่ป๊อปบอก ฮอป <laughs> น่ารัก อุ้ยแต่อันนี้ก็ชอบพี่เพิ่มนะผมว่าพี่เพิ่มพูดถูกนะ ถ้าเขายังไม่บอกว่าเป็นแฟนไม่ต้องไปเกรงใจหรอกนก จัดการไปเลยไม่ต้องกลัวไปโอดิโออะ แต่คอนวันนี้ไปโอดิธนดลอะทรงเกรงเกรงไปแล้วแบบว่า มีความสุขกับการแหย่เขาให้เขา ด่าให้เขาว่าตัวเอง ทุกคนมีความสุขยิ้มสวย happy ชอบคนอะไรก็ไม่รู้ชอบให้เพื่อนว่า ดูนางนะเวลาปายด่านะ นางมีความสุขมากยิ้มไม่เห็นฟันทุกซี่อะชอบแกล้งเขาไง น่ารักเราก็ชอบด้วยสิ
คุณนุ๊กครับ เอาเป็นว่าคุณไม่ต้องเกรงใจเขานะครับนะ เพราะถ้าเขายังไม่ได้บอกว่าเป็นแฟนเราไม่ต้องเกรงใจครับ
กูคิดว่าคุณยายมึงอยู่เตี้ยกูคิดว่าคุณยายมึงอยู่เตี้ย
โอ้โห โอ้โห
นายก้า ควายแห่งฟาร์มสิริแวว
กูตีมึงได้ไป
แล้วผมพูดความไม่จริงตรงไหนเนี่ย
อยากตีบ่ ฮะ
เอ้า มูมาดี ดี
Thank you, thank you.
เป็น
โอ้โห
อะไรเนี่ย หายใจเข้าลึกๆครับหายใจเข้าลึกๆหายใจเข้าลึกๆครับ
สบายสบายครับออกกำลังกายทุกวัน
ปีนี้ที่
<laughs>
เฮ้ย มึงสนุกไหม
เออดีดีดี
ฮะ อีหล่าสนุกอยู่บ่
ไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ ฉันก็พานางงามจาก โชว์
ดูแล้วจำแล้วนำไปใช้
บังอา เดี๋ยวเพื่ออะไร ไอ้แพทย์หญิง แพทย์หญิงจรูนเขียวขำอ่ะ
กูมาที่ กูคิดว่ากูอยากมึงเตี้ย
มึงไม่บอกเลย มึงไม่ทำชัด
เมื่อกี้ขามันไม่ขึ้นแซก ดูแล้วจำแล้วนำไปใช้
บังอาจ เดี๋ยวเพื่ออะไร โอ้ยเมื่อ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 ย กูตีมึงได้ไป
แล้วผมพูดความไม่จริงตรงไหนเนี่ย
อยากจะตีบ่ ฮะ
เอ้า กูมาที่
Thank you, thank you.
กูคิดว่ากูยานมึงเตี้ยกูคิดว่ากูยานมึงเตี้ย
โอ้โห โอ้โห อันนี้
เดี๋ยว ไม่ได้แล้วถ่ายพี่ป๊อป
เขาไปกันแล้วสองคน เขาคงบ่สนใจอาย ไปแล้ว